Hope Theory ความหวังที่มากกว่าวันพรุ่งนี้ Brought to you by MSD Inventing for Life.
วันนี้เราก็วนมาถึง EP สุดท้ายของ พอดแคสต์ซีรีส์ Hope Theory ทฤษฎีแห่งความหวังกันแล้วนะครับ เพราะเราต้องการมีความหวังที่มากกว่าวันพรุ่งนี้ ทำให้พอดแคสต์นี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างและส่งต่อความหวัง ให้กับผู้ที่กำลังเจอกับเรื่องราวร้ายๆ หรือผู้ที่กำลังมองหาทางออกให้กับชีวิตอยู่นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเผชิญโรคร้ายอย่างโรคมะเร็ง เพื่อให้พวกเขาเนี่ย มีภูมิความหวัง พลังต่อสู้กับมะเร็งต่อไป ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราได้ทำความเข้าใจกับเรื่องของมะเร็งมากขึ้น ทำความเข้าใจกระบวนการของคนที่ต้องเผชิญกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน อย่างการได้รับแจ้งว่าตัวเองเป็นมะเร็ง หรือได้รับแจ้งว่าคนในครอบครัวเป็นมะเร็ง ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เราจะทำการยอมรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้ และทำใจ ให้ผ่านไปให้ได้ มีคนหลายคน ที่หมดหวังกับชีวิต และไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องนี้ แต่ผมก็อยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะการเป็นมะเร็งไม่ได้หมายความว่าความหวังของเราจะสูญสิ้นไปซะทั้งหมด อย่างที่เรารู้นะครับว่าโรคมะเร็งเป็นหนึ่งในโรคที่เกิดขึ้นมากที่สุดทั้งในไทยและในต่างประเทศ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้เนี่ยก็ทำให้วิวัฒนาการทางการแพทย์ ในด้านการรักษามะเร็งเนี่ย ก็พัฒนาตามไปด้วยนะครับ ในปัจจุบันก็มีรูปแบบการรักษาใหม่ๆ ที่มีผลข้างเคียง น้อยและประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ทำให้เรามีความหวังมากขึ้น ว่าโอกาสการหายของผู้ป่วยก็มากขึ้นตามไปด้วย และพวกเขาสามารถที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นอีกด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าเมื่อเราเจอกับข่าวร้ายเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องยาก ที่เราจะสามารถ ยอมรับความจริงได้ในแบบทันที บางคนมีอาการตกใจ บางคนเสียใจ บางคนเศร้า บางคนโทษตัวเอง เพราะไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องราวร้ายๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้น กับเราได้นะครับ ซึ่งไม่ผิดเลยที่เราจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่สิ่งที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้เนี่ยมันก็คือการยอมรับ ว่าเรากำลังเผชิญกับอะไร เพราะถ้าเรายิ่งสามารถยอมรับได้เร็วขึ้น เราก็จะเริ่มกระบวนการในการก้าวต่อไป อย่างการรักษา และการเตรียมความพร้อมของตัวเอง ได้เร็วมากขึ้นอีกด้วยนะครับ นอกจากการยอมรับแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไป คือการทำความเข้าใจ กับโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นกับเราให้ดี ถามคุณหมอ ถึงอาการ ถามคุณหมอ ถึงทางออก และทางเลือกในการรักษา รวมถึงยังต้องพูดคุย กับครอบครัวนะครับ ว่าทางเลือกในมือเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวผู้ป่วยเพียงคนเดียว แต่ว่ายังเกี่ยวกับครอบครัว คนรอบข้าง ที่รักและเป็นห่วงในสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้ป่วยด้วยนะครับ แน่นอนว่าหลังจากที่ผู้ป่วยสามารถยอมรับและเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการรักษา ชีวิตของผู้ป่วยก็คงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับต้องหันกลับมาดูแลร่างกายแบบใหม่หมด ไม่ใช่แค่ร่างกายนะครับ ยังต้องกลับมาดูแลจิตใจด้วย เรื่องจิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อเราต้องอยู่กับโรคมะเร็ง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาเป็นเวลานานเนี่ย ก็อาจจะทำให้กำลังใจและสภาพจิตใจของเราเนี่ยฝ่อลงไปได้ ดังนั้นเราสามารถ เริ่มในการปรับมุมมอง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราคงเคยได้ยินกันนะครับว่าคนเรามักบอกให้มองแง่บวกไว้นะ แต่เราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องมองโลกในแง่บวก จริงๆเพราะว่าการมองโลกในแง่บวกเนี่ยช่วยสร้างความหวังให้กับเราครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการคิดบวกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมา แต่สำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งมันก็พอจะมีช่องทางที่จะช่วยสร้างพลังบวกให้กับเรานะครับ อย่างการเข้า support group ใน Facebook นี่ก็มีเยอะมากนะครับ เขาเป็น community ของผู้ป่วยมะเร็งชนิดต่างๆที่ในกลุ่มเนี่ยเขาจะมีการแบ่งปันข้อมูลการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ การปรับมุมมองเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันจะทำได้ในทันทีนะครับ เราต้องค่อยๆสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อ และสร้างพลังบวกให้เกิดกับเราเนี่ยจากข้างในนะครับ อย่างการฝึกทำ gratitude นะฮะการขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมเองก็ชอบเขียนว่า เรื่องที่เราขอบคุณวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะสัก3อย่างนะครับเขียนในสมุดที่เป็นสมุด planner นี่แหละนะครับช่วยได้เยอะมากเลยทีเดียว การเอาตัวเองไปอยู่ในวงล้อมของคนที่ให้พลังบวกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีนะครับ ช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนให้เรามีความสุข รวมถึงการพูดให้กำลังใจตัวเองเมื่อเราเจอสิ่งร้ายๆหรือสิ่งที่เราไม่มั่นใจนะครับก็ลองบอกกับตัวเองว่าสู้ๆนะเราทำได้นะฮะตอนแรกก็จะเขินๆหน่อยแต่ว่าเมื่อทำไปเรื่อยๆเนี่ยวิธีเหล่านี้จะค่อยๆทำให้พลังบวกแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของเรา ทำให้เราเนี่ยมีมุมมองต่อโลกที่ดีขึ้นนะครับมีเคสหนึ่งที่ผม ประทับใจมากเลยนะฮะเป็นเคสของผู้หญิงที่ชื่อว่าเจนนะครับเธอได้ไปออกรายการ America's Got Talent และได้ Golden Buzzer ในปี 2017 นะครับ เธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็พบว่าเธอเป็นมะเร็งในปอดกระดูกสันหลังและตับ หมอบอกกับเธอว่าเธอมีโอกาสแค่ 2% เท่านั้นที่จะรอด แต่เจนก็บอกอีกนะครับว่าสำหรับเธอแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่มากกว่า 0% ก็มากเพียงพอแล้วสำหรับเธอที่จะยังสามารถวิ่งตามความฝันได้อยู่ และเมื่อมีกรรมการคนหนึ่งชมว่ารอยยิ้มของเธอสวยมากเจนก็ได้บอกว่า มันสำคัญมากเลยนะที่ทุกคนนั้นรู้ว่าฉันยังมีด้านอื่นๆมากกว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ทำให้เห็นเลยนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นคำชมจากกรรมการและเป็นคนที่มีความหวังนะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยโอกาสของเธอจะน้อยนิดสักเพียงใดก็ตาม แต่เธอก็ยังอยากก้าวออกมาทำตามความฝัน แม้ว่าเธอยังป่วยอยู่ จริงๆการปรับมุมมองเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ เฉพาะกับผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นนะครับแต่สำหรับพวกเราทุกคน คนที่มีเรื่องคาใจสุขภาพจิตใจย่ำแย่ ก็อาจจะลองปรับมุมมองของตัวเองดู รับพลังบวกแล้วก็ทิ้งพลังลบไว้ข้างหลังบ้าง ก็จะช่วยให้สุขภาพใจของเราดีขึ้นมากเลยทีเดียวครับ แล้วรู้ไหมครับว่ากำลังใจอะไรที่เป็นกำลังใจมหาศาลให้กับผู้ป่วยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มันคือกำลังใจจากครอบครัวและคนที่เรารักครับ เมื่อผู้ป่วยรู้ว่าคนที่ยังอยู่ข้างๆในเวลาที่ต้องเผชิญเรื่องราวแย่ๆในเวลาที่ มืดมิดเนี่ยยังมีคนคอยสนับสนุนมีแสงสว่าง คอยช่วยเหลือคอยดูแลซึ่งกันและกัน ก็อุ่นใจไปได้เยอะมากแล้วครับ เพราะคนที่รักเราเองก็ อยากแน่นอนจะเห็นเรามีชีวิตที่ดีอยากให้เราเจ็บป่วยน้อยที่สุด ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งมีแรงที่จะฮึดสู้ต่อไป เพื่อที่จะอยู่กับพวกเขาให้นานมากขึ้น เรียกได้ว่าพวกเขาคือพลังแห่งความหวังที่สำคัญของผู้ป่วยเลยล่ะครับ ใน EP ที่3เนี่ยเราได้มีการพูดคุยสัมภาษณ์กับอาต้อยเศรษฐาที่เคยได้ตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดนะครับ อาต้อยก็ได้เผยกับเราว่าตอนแรกก็เสียใจนะว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าอาต้อยก็มีความหวังนะครับและความหวังของอาต้อยก็คือครอบครัวนั่นเอง อาต้อยอยากอยู่กับครอบครัวไปนานๆอยากเห็นหลานเติบโตอาต้อยก็เลยมีพลังใจในการฮึดสู้กับมะเร็งขึ้นมานะครับ ทำให้เห็นเลยว่ากำลังใจจากครอบครัวเนี่ยมีคุณค่าต่อผู้ป่วยอย่างมากมายเลยทีเดียว อย่างที่เราได้พูดกันไปในตอนต้นพอดแคสต์ถึงเรื่องของการมีความหวัง ความหวังว่าจะหายและมีชีวิตที่ยืนยาวนานขึ้นจากการรักษา เพราะในปัจจุบันเนี่ยทางเลือกในการรักษาได้ถูกพัฒนา แล้วก็ก้าวหน้าขึ้นกว่าสมัยก่อนมากทีเดียวนะครับ ทำให้ผู้ป่วยหลายๆคนมีทางเลือกแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นด้วย การรักษามะเร็งแบบที่เรารู้จักกันส่วนมากก็จะเป็นคีโมหรือว่าเคมีบำบัดหรือการฉายแสงใช่ไหมล่ะครับ ที่ส่วนมากเราก็จะมีภาพจำเกี่ยวกับการรักษาเหล่านี้ว่ามีผลข้างเคียงค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผิวเสียผิวคล้ำขึ้นมีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงผื่นผอม ทำให้เป็นเรื่องยากที่ผู้ป่วยจะใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ในปัจจุบัน ด้วยการพัฒนาทางการแพทย์ที่ก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้เรามีความหวังมากกว่าเดิมระหว่างการรักษา ว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ผ่านการรักษารูปแบบต่างๆเช่น Target Therapy หรือว่ายามุ่งเป้า ที่จะเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง โดยจะไปทำปฏิกิริยา กับโมเลกุลจำเพาะซึ่งวิธีนี้เนี่ยสร้างผลข้างเคียงน้อยกว่าการทำเคมีบำบัด อีกวิธีหนึ่งคือการรักษาด้วยยา Immunotherapy หรือว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งจะเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายเราให้ออกมาต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกาย ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับภูมิคุ้มกันของเราก็มีหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายอยู่แล้ว ทำให้ ผลข้างเคียงของการรักษาด้วยยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยน้อยกว่าการรักษาในรูปแบบอื่นๆแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติได้มากที่สุดระหว่างการรักษา แล้วก็ยังครอบคลุมการรักษาในหลากหลายกลุ่มโรคมะเร็ง ซึ่งในประเทศไทยเองนะครับองค์การอาหารและยาของประเทศไทยเนี่ยก็ได้อนุมัติ ให้ใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดได้ใน 16 โรคมะเร็ง ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถย้อนฟังผู้ช่วยศาสตราจารย์เอื้อมแขสุขประเสริฐนะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับที่ท่านได้กรุณามาให้ความรู้เกี่ยวกับยาภูมิคุ้มกันบำบัดอย่างละเอียด แล้วก็เข้าใจง่ายมากนะครับใน episode ที่ 5 ได้ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าอีกหนึ่งของความกังวลของผู้ป่วยคือการที่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติเช่นเดิมนะครับในระหว่างการรักษา กังวลเรื่องของผลข้างเคียงกังวลเรื่องการดำเนินชีวิต ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าผลข้างเคียงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเครียดในผู้ป่วยด้วยนะครับ การรักษาแบบใหม่เหล่านี้จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโดยรวมดีขึ้นแล้วก็เครียดน้อยลงนะครับเพราะว่าผลข้างเคียงมันน้อยลงด้วย นอกจากนี้เนี่ยในกระบวนการการรักษายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าการรักษามะเร็งแบบเฉพาะรายหรือว่า personalized treatment ที่ช่วยในการรักษา ให้การรักษาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีผลข้างเคียงน้อยลง ผ่านการตรวจวัดตัวบ่งชี้ทางชีวภาพในโรคมะเร็งหรือว่า tumor biomarker ก่อนที่จะทำการเลือกรักษา ที่จะช่วยให้แพทย์สามารถเลือกรักษาได้ เหมาะสมกับตัวผู้ป่วยแต่ละรายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งใน EP 13 ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย แพทย์หญิงจอมธนาสิริไพบูลย์นะครับผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้กรุณามาให้ความรู้เกี่ยวกับการ รักษามะเร็งแบบเฉพาะรายนะครับ รวมถึงตัวบ่งชี้ทางชีวภาพในโรคมะเร็ง ซึ่ง ทุกท่านก็สามารถย้อนกลับไปฟังสัมภาษณ์ได้นะครับ และเมื่อพูดถึงคำว่าโอกาสกันแล้ว นอกจากโอกาสทางด้านการแพทย์ ที่เพิ่มขึ้น โอกาสในการเข้าถึงการรักษา ก็ยังเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในปัจจุบัน โดยผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาผ่านการช่วยเหลือของภาครัฐ ผ่าน3โครงการหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกคือสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการ อันที่2คือ สิทธิประกันสังคม และ3คือสิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกโรค โดยทั้ง3วิธีนี้เนี่ยจะสามารถ รักษามะเร็งในรูปแบบดั้งเดิมได้เท่านั้นนะครับคือการ รักษาผ่านการผ่าตัดทำคีโมและฉายรังสี และเริ่มมีการขยายไปถึงยามุ่งเป้าบางชนิดขึ้นอยู่กับชนิดและสภาวะของโรคมะเร็งนั้นๆ ซึ่งในส่วนของการรักษาด้วยยามุ่งเป้าหรือการรักษาด้วยยาภูมิคุ้มกัน บำบัดซึ่งถือว่าเป็นการรักษาในรูปแบบใหม่ๆนั้นเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ใหม่ทำให้ราคาในการรักษายังสูงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสซะเลยนะครับ เพราะว่าเขามีโครงการที่เรียกว่า Patient Access Program อยู่ ที่เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงยาและการรักษาได้มากขึ้น โดยจะเป็นโครงการที่ทางบริษัทยาได้ทำข้อตกลงกับทางโรงพยาบาลไว้นะครับ ซึ่งถ้าผู้ป่วยท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามแพทย์ผู้รักษาว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเข้าร่วมกับโครงการ Patient Access Program หรือไม่ อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเมื่อเกิดโรคขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรคใดก็ตามเนี่ยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น เราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ จนกระทั่งมันเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อน แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ตัวเองพร้อมกับเรื่องที่ไม่คาดคิดมากขึ้นนะครับ อย่างที่หลายๆคนเน้นย้ำนะฮะว่าถ้าเป็นการวางแผนทางการเงินเนี่ยเราควรจะมีเงินฉุกเฉินนะครับเราควรจะแบ่งเงินเก็บในทุกๆเดือนเนี่ยเข้ากองทุนเรียกว่ากองทุนเงินฉุกเฉินก็ได้นะ เผื่อวันใดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้เงินอาจจะเป็นรักษาโรคอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยนะครับ เราก็จะได้สามารถหยิบเอาเงินจากตรงนี้มาใช้ได้ อีกเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกันก็คือการวางแผนประกันนะครับ ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาของเราเป็นอย่างมากเลย เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการรักษามะเร็งเนี่ยค่อนข้างสูงหากเรามีประกันนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าถึงการรักษาได้ดีมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเราก็เริ่มเห็นนโยบายประกันสุขภาพที่ครอบคลุมนวัตกรรมการรักษามะเร็ง ที่กล่าวมามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองอย่างเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ยิ่งวางแผนไว้แต่เนิ่นๆก็ยิ่งดี เพราะเราไม่รู้จริงๆครับว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า หรือถ้าเกิดเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่การเตรียมความพร้อมก็จะช่วยลดแรงปะทะที่เกิดขึ้นกับเราได้มาก แน่นอนครับควบคู่กับการเตรียมตัวเองให้พร้อมไว้ตลอดเวลาเราคงไม่พูดถึงเรื่องของการดูแลร่างกายเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าการดูแลร่างกายของเราตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เรายังไม่เป็นโรคอะไรเนี่ย จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิดได้อย่างมากเลยโดยเฉพาะโรคมะเร็งนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าโรคมะเร็งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเกิดขึ้นได้จากพันธุกรรม ก็ได้นะฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยสาเหตุที่เกิดโรคมะเร็งขึ้นมากที่สุดเนี่ยคือวิถีชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องหวังดีกับชีวิตของเราให้มากขึ้นเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยในปัจจุบันด้วยความ วุ่นวายของชีวิตเนี่ยนะฮะ เราก็มักจะเอาเรื่องตัวเองไว้ท้ายสุดเอาเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไว้อันดับต้นๆนะครับเราก็ บางทีเราก็ละเลยในการใช้ชีวิตตัวเอง ไม่ได้ดูแล วิถีชีวิตให้ ไปในแนวทางที่มันทำให้สุขภาพดีนะครับ จนทำให้เกิดโรคร้ายขึ้นได้ โดยการหวังดีกับตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองออกกำลังกายให้แข็งแรงสม่ำเสมอนะครับ นอนให้เต็มอิ่มกินแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ เราสามารถแสดงความหวังดีให้กับสุขภาพของตัวเองได้ก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ เพราะว่าถ้าเรา รู้ว่าเราเป็นอะไรเร็วเนี่ยก็จะรักษาได้เร็วกว่าแล้วก็ลดความเสี่ยง อย่างเช่นโรคมะเร็งเนี่ยนะฮะถ้ารู้เร็วเนี่ยก็จะลดความเสี่ยง ที่โรคมะเร็งจะลุกลามไประดับที่รุนแรงกว่าได้นะครับ ดังนั้นทุกวันนี้ลอง กลับไปถามตัวเองดูนะครับว่าเราหวังดีกับตัวเองเพียงพอแล้วหรือยังนะฮะ ถ้าเกิดคิดว่ายังเนี่ยก็ขอให้เริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในอนาคต ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นบทสรุปทั้ง 14 EP ของ Podcast Hope Theory ทฤษฎีแห่งความหวัง ที่เราได้มีการพูดคุยกันมาตลอดหลายเดือนนี้นะครับ เรายังต้องการจุดประกายความหวังให้ทุกคนที่กำลังเผชิญ โรคร้ายหรือว่าเรื่องร้ายๆอยู่แล้วกำลังหมดหวังอยากให้ทุกท่านมีแรงกายและแรงใจในการสู้ต่อไป แล้วก็เป็นการเผยแพร่ ให้ความรู้เรื่องของโรคมะเร็งแล้วก็การรักษาแบบใหม่อย่างเช่นการใช้ยามุ่งเป้า หรือว่าการรักษาด้วยยาภูมิคุ้มกันบำบัด ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเสียงเล็กๆนี้จะเป็นโอกาสให้กับหลายๆคน ได้รับรู้ถึงนวัตกรรมทางการแพทย์นี้ และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษา ที่มีประสิทธิภาพ ให้กับผู้ป่วยมะเร็งในปัจจุบันด้วย ขอให้ทุกคนมีความหวังต่อไปนะครับ และขอขอบคุณที่ร่วมสร้างพลังแห่งความหวังมาด้วยกัน จนถึง EP สุดท้ายของ Podcast Series Hope Theory เพราะเราต้องมีความหวัง มากกว่าวันพรุ่งนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Hope Theory ความหวังที่มากกว่าวันพรุ่งนี้ Presented by MSD Inventing for Life.